น้องกวินท์ แต่งตัวหล่อแบบพ่อเป๊ะ กรณ์ ศรีริต้า พาลูกชายเที่ยวสมุย หล่อละมุนแต่เด็กจริงๆสำหรับน้องกวินท์ ลูกชายของคุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่น กับคุณพ่อสุดหล่อกรณ์ ณรงค์เดช โดยเฉพาะเวลาลูกชายแต่งตัวตามธีมต่างๆ และภาพทริปล่าสุดที่3คนพ่อแม่ลูกไปเที่ยวกันที่เกาะสมุย ความน่ารักของน้องกวิณท์ ที่แต่งตัวเหมือนกับพ่อถอดแบบกันเป๊ะ ทั้งเสื้อกางเกงและหมวก กับแคปชั่นของพ่อที่เขียนไว้ว่า คนไหนกรณ์คนไหนกวิณท์ครับ งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆกับความน่ารักของคู่พ่อลูกที่พากันแต่งตัวเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด เช่น ยิ่งโตยิ่งหล่อครับ หล่อแพ็คคู่ครับ จริงๆน้องหน้าเหมือนคุณแม่มากนะคะ แต่ลุคเหมือนคุณพ่อ เสื้อคุณพ่อคุณลูก นัดกันมา น่ารักมากๆครับ ฝาแฝดพ่อลูกค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ